คนบางคนที่เขาเคยว่าไว้แหละนะฮะ
อืม
ว่าคงไปขอเขาแหละนะฮะเพราะว่าผมเข้าใจตอนทักษิณเป็นเอกชนเนี่ยทำธุรกิจเนี่ยมันก็มีพวกนักการเมืองพวกคนมีสีจะสีอะไรก็แล้วแต่นะคงไปขอเขาเยอะแหละนะครับเขาก็เลยใช้วิธีนี้ไงหมายว่ามาขอกูมากนะกูเล่นการเมืองแม่งเลย
อืม อ้าวแล้วทักษิณก็ไปขอเข้ามาไม่ใช่เหรอ
ก็ขอหมดแหละนะก็ถึงบอกว่าประเทศไทยอ่ะคือก่อนที่ทักษิณจะขึ้นมารวยอ่ะแหมทุกคนก็รู้ว่าเขาเป็นใครมาก่อน
เออ
แล้วก็รู้ว่าพ่อเขาเป็นใครนึกออกไหมเขาทำอะไรเพราะทั้งหมดที่เรารู้เนี่ยเรารู้เพราะเขาพูดเองนะ
ใช่ใช่ใช่
เขาพูดเองว่าเขาต้องทำธุรกิจนู่นล้มลุกคลุกคลาน
อืม
ต้องไปแลกเช็คต้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
อืม
แล้ววันดีคืนดีก็ปึ้งขึ้นมาได้ธุรกิจในเรื่องเกี่ยวกับโทรคมนาคมคืออันแรกก่อนที่เขามารวยเนี่ยที่เขามารวยเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยตอนนั้นเขายังทำงานตำรวจอยู่นะ
ใช่ อืม
แล้วเขาว่า อันนี้ผมเป็นคนทำเรื่องนี้มาเองตามเรื่องนี้มาเองนานก็คือแต่ก่อน
เออเหรอเออ
IBM อ่ะ
อ๋อ IBM
มัน ประเทศไทยอะคอมพิวเตอร์ที่แบบใช้มากที่สุดในหน่วยราชการคือ IBM แต่เวลาหน่วยราชการมันซื้อโดยตรงกับบริษัทไม่ได้
อืม
มันก็ต้องมีตัวแทน แล้วทักษิณเป็นตัวแทน IBM แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ค่อยขยับขยายไปเรื่องโทรศัพท์มือถือตั้งชินนะตั้งบริษัท
อืม
แต่ก่อนเนี่ยเขามีบริษัทเขาเล็กๆอยู่ตรงราชวัตรนะ
ไหมไทยป่ะ
หัวมุมราชวัตรเนี่ย
ชินวัตรไหมไทยป่ะตรงนั้นอ่ะ
ไม่ใช่เลยเขาตอนนั้นเขาเริ่มมาทำไปนี่แล้วครับเขาเริ่มมาทำเป็นโทรคมแล้วครับโทรคมนะครับนะเป็นคูหาเล็กๆอยู่ตรงหัวมุม
อ่าตึกมันอยู่ใช่ตรงนั้นใช่ อ๋อ
จากถัดจากไอ้หัวมุมตรงเนี้ยแล้วมันจะไปข้ามมีสะพานข้ามคลองแล้วฝั่งตรงข้ามคือสน.ดุสิต
อ่า ตลาดราชวัตรอะไรอย่างนั้นแหละครับอ่า
ใช่ไหมครับสน. ดุสิต แล้วก็จะมีไอ้ร้านขาย ผัดไทยหอยทอดอร่อยๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็อร่อย
ราชวัตรอ่ะนะ เนี่ยน้าไปเช็คดูคือประเด็นคือเราก็รู้ว่า เขาก็มาจากธุรกิจอะไรแต่ว่า
อืม
สิ่งหนึ่งที่เขาหลุดมาก็คือแบบ ยังมาขอเงินกูอยู่เลยอะไรประมาณนี้แต่ประเด็นคือแหมถ้าเขารวยขนาดนั้นนะ
อืม
ตั้งปี36หรือ3กว่าเนี่ยเขารวยมาตั้ง 60,000 70,000 ล้านเนี่ย เพราะฉะนั้นไอ้ที่ดินอัลพายอ่ะ ที่เขาโดนพูดง่ายๆคือตอนเนี้ย กรมที่ดินใช่ไหมฮะกระทรวงมหาดไทย
อ่าเพิกถอน
ก็ถอนเอามาให้เป็นที่ของ พูดง่ายๆคือกรมคือให้กับ เป็นธรณีสงฆ์นะครับ
อ่า
<coughs> ประทานโทษนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มูลค่ามันประมาณ 7,000 กว่าล้าน
อืม
7.7 พันล้านในประมาณเนี้ยนะครับมูลค่าประเมินเบื้องต้นตอนนั้นรู้สึกเขาซื้อจากสนอเนี่ยประมาณ500 กว่าล้านเอง
400กว่า 500ประมาณนั้นแหละ
นะฮะ แต่ประมาณเนี้ยเอาผมให้ตัวเลขกลมๆมา500
อ่า 500
แต่ถ้ารวยแล้วรวยมานานแล้วอ่ะตอนเนี้ยก็ไม่ต้องไปเอาค่าปรับดิ
ไม่มีทาง
ยกให้ประเทศไป
ไม่มีทาง <chuckles> ไม่มีทาง
รวยแล้ว ก็รวยแล้วแหมน่าจะเอาไปทำไมรวยตั้งเยอะแยะใช่ไหม รวยตั้งมากแล้วตั้งโอ้โหมีตั้งแต่สมัยก่อน2530กว่าๆยังมีตั้ง 70,000 กว่าล้าน
เออ
ปัจจุบันเนี่ยมันจะเพิ่มมันกี่แสนล้านล่ะใช่ไหมเพราะมันก็ผ่านไป30กว่าปีใช่ไหม ทีนี้แหมก็รวยขนาดนี้ก็ยกให้ประเทศไปเถอะ
แหม
แหมก็ไหนบอกว่าจะช่วยประเทศไงรวยแล้วไม่โกงนะครับผมพอแล้ว
<chuckles>
จะเอาไปทำไม 7,000 กว่าล้านนั่นน่ะใช่ไหมคือถ้ารวยจริงนะ ก็คืนมานะครับหรือได้เสร็จแล้วบอกผมยกให้
เออ อืม
แต่เอาจริงๆอ่ะคนที่ติดตามเรื่องทักษิณกับการให้เงินเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยจำได้ไหมที่บอกว่าจะบริจาคให้นู่นให้นี่ให้นั่นเนี่ย
อ่า
ไปเอาเงินจากกองสลากมาบริจาคทั้งนั้นเลย
ใช่ไม่มีกันตัวเองเลย
ก็ถึงบอกว่าที่บอกว่าจะให้โรงเรียนเท่านั้นเท่านี้จะให้นู่นนี่นั่นนี่นั่นนู่นเนี่ยไปดึงจากกองสลาก อันนี้ผมการันตีเพราะว่าผมตามข่าวนี้เอง
อืม เอ๊ะล่าสุดนี่น้าจำได้ว่าที่น้ำท่วมเชียงใหม่เราก็ซื้ออาหารทะเลไปตกลงเงินใครตรงนั้น
ที่บอกว่าจะบริจาคให้กับ อ่า อ่า อ่า
เงินใครรู้ไหมเงินเขาเองป่ะ
ก็เงิน ก็เงินเอามาจากหน่วยราชการนั่นแหละ
เออเหรอ <chuckles>
คือเงินหน่วยราชการทั้งนั้นแหละคือส่วนหนึ่งที่ผมทราบเรื่องนี้เพราะว่าเขาอะดึงเงินมาจากกองสลากอะเยอะ
อืมอืม
ที่บอกว่าจะบริจาคให้โรงพยาบาลจำได้ไหมมีครั้งเขาจัดแฟชั่นโชว์
อืม
ที่โรงแรม แชงกรีล่า
อ๋อ
พอดีวันนั้นเนี่ยผมไม่ได้ไปงานเขานะคือผมไม่ได้ไปงานเขาแล้วเขาเอาพวกรัฐมนตรีรัฐมนตรีอะไรมาร้องเพลงเต็มไปหมดอะจำได้ไหม
อืม
แล้วพอดีวันนั้นผมมีนัดกับ ต่างชาติ ประเทศหนึ่ง
อืม
ก็จะคุยก็ไม่รู้ว่าเขามีงานนี้ก็ไปประมาณหัวค่ำนัดกินข้าวกันประมาณหัวค่ำเอาก็เดินเดินไปเอ้ย คือรู้ว่าเขาอะมี จัดงาน แต่ไม่ลืมนึกว่ามันเป็นวันนั้นใช่ไหมฮะแล้วก็ไปถึงเสร็จก็ไปเจอคนนั้นคนนี้คนนู้นเต็มไปหมดเลยแล้ววันนั้นผมไปเจอคนหนึ่งซึ่งเขาก็ตกใจมากก็คือทศพรสิริสัมพันธ์
อ๋อ เอาเหรออ๋อ
ทศพรเนี่ยแต่ก่อนเขาเป็นอาจารย์สอนหนังสือที่รัฐศาสตร์จุฬา
อืม
แล้วตอนนั้นเขาพยายามทำเรื่องเกี่ยวกับการแปรรูปต่างๆนานาอะไรประมาณนี้
อืม
ทศพรก็เจอผม เขาก็เป็นรุ่นพี่ผมที่จุฬาแหละแต่เขาเป็นอาจารย์ใช่ไหมฮะ เขาตกใจ ผมก็ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่หรอกเพราะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะเข้ามาวุ่นวุ่นวายวายตรงนี้แล้วหลังจากนั้นเขาก็ออกจากรัฐศาสตร์จุฬา
อืม
ไปดูอยู่หน่วยงานกพรกพรอะไรประมาณนี้
อ่า
ไม่หรอกที่หยิบตรงนี้ขึ้นมาพูดคือ วันนั้นน่ะผมจำได้เขาบอกเขาจะบริจาคให้กับ โรงพยาบาลเป็นร้อยล้าน
อืม
ผลปรากฏไปไปมาเช็คเสร็จอ้าวเฮ้ย มันเป็นเงินที่ไปเอามาจากกองฉลาก
อ๋อ
กองสลาก ครับผมนะโอเค
ไม่ใช่เงินส่วนตัวเออ
ก็ไม่รู้ว่ารวยขนาดไหนนะฮะ ก็รวยแล้วไม่โกงก็ไม่รู้โกงไม่โกงแต่ว่ารวยแล้วมีมากแล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกอ่ะก็งั้นก็เอาเงินตัวเองทำบุญมาสินะทำบุญมาเอาเงินเพราะว่าเอาเงินคนอื่นมาทำบุญอ่ะมันก็ไม่ได้บุญหรอกใช่ไหมครับ
<chuckles> ใช่ใช่